ำไมแปลงนี้ต้องยกเป็นร่องล่ะบัดนี้
แปลงนี้คือยกเป็นร่องเพราะว่าบริหารจัดการเวลาหน้าฝน
โอ้
น้ำจะไหลมาจากนู่นทางหลังของไอ้นัทนะครับไหลยาวลงไปทางนู้นก็จะเป็นที่แปลงทำนา
ครับ ครับ
พืชอายุสั้นแล้วก็อายุยาวแบบยั่งยืนอยากให้มองเห็นตรงนี้ครับผม
อืม
ถ้าปลูกพืช แบบนี้
ครับ
เราก็มีรายได้เข้ามาตลอด
ครับ
ได้ทุกวัน
ที่ดินนี่มันเป็นดินอะไรพี่
ดินทราย
เป็นดินทราย
ครับ
ทรายครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวันนี้ก็มาพบกับนัดคนเก่าคนเดิมกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ช่องเกษตรที่จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสาน พิกัดวันนี้นัดก็พามาอยู่ที่บ้านหนองไฮ ตำบลขามเปี้ยอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดอีกเช่นเคยเป็น EP ที่2ของพี่โอเล่นะครับเดี๋ยวไปพบกับพี่โอเล่กันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสวัสดีครับอีกครั้งครับพี่โอเล่ครับ
สวัสดีครับผมโอเล่ครับผมเจ้าของสวนคุณตาครับ
ครับอ่ะวันนี้นัดจะมาขอความรู้เรื่องการทำเกษตรแบบผสมผสานอีกเป็นแปลงที่2แล้วพี่เนาะ
ครับผมแปลงที่สอง
เอาแปลงนี้มันมีข้อพิเศษหรือว่ามันมีแนวทางการวางจัดการแบบไหนยังไงพี่เอา
แปลงที่สองนี่จะเป็นสามบันไดทองนะครับก็คือ
ครับ
อายุสั้นตามระดับนะครับตามระดับพืชนะครับ ช่วงแรกมาเบิ่งคาเกษตรแดงใหญ่ก่อนครับผมมาดูความงามเขาก่อน
อันนี้ก็ยังเป็นค่าอยู่
อันนี้ข่าเกษตรแดงใหญ่
เรายังยืนพื้น เป็นสัตว์เศรษฐ
ของงามๆเลย
เป็นพืชเศรษฐกิจอยู่
เป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังขายดีฮอตฮิตนะครับ
ครับ อันนี้ขั้นที่หนึ่ง
อันนี้คือข่า ต่อด้วยกล้วย น้ำว่าเอ้ยบ่ยากน้ำว่ายักษ์
<laughs> น้ำว้ายักษ์
น้ำว้ายักษ์บ่ยากแท้
<laughs> น้ำว้ายักษ์
น้ำว้ายักษ์
ครับ
นะครับ แล้วก็ต่อด้วยไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ
ยังยืนพื้นอยู่เป็นพืชเศรษฐกิจอยู่
ยังยืนพื้นอยู่เป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังขายดี
ครับ
นะครับตอบโจทย์กับตลาดหรือว่า
เอาระยะห่างของพี่นี่เป็นจังได้ยังไงพี่
ระยะห่างของกล้วยนี่อยู่ที่ประมาณ4 เมตร
ครับ
ได้
สับด้วย
ด้วยข่า แล้วก็พิเศษสุดมีไผ่เข้ามาไผ่นี่จะปลูก้ได้ประมาณ6
โอ
เดือนแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้คือ6 เดือนนะครับแตกหน่อแล้วแสดงว่าติดแล้ว
โอ้
นะครับ
เอาอันเนี้ยผลผลิตที่ได้เนี่ยมันได้อะไรก่อนพี่สามอย่างเนี้ย
ผลผลิตที่ได้ผมมองว่า ข่าเนี่ย อายุเขานี่8 เดือนก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์คือขุดคาออก
ครับ
นะครับขุดคาออกเสร็จนะครับ ตอนนี้กล้วยมันกำลังเริ่มออกปีนะครับออกปีออกเครือแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวยางหาปีหาเครือเขาก่อน ออกปีออกเครือเราก็จะได้ขายกล้วย
ครับ
ในระยะต่อไปสักประมาณ3ปีนะครับอันนี้ออกเครือแล้วเด้อครับนี่ครับ
ครับ
ออกเครือแล้ว
อู้ตัดปีไปแล้วด้วย
กล้วยน้ำว้านี่ครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้คือออกข้างหลังแบบนี้นะครับ
ครับ
พี่นัท ข้างหลังกำลังออกเครือยาวกว่าตัวนี้
โอ้ครับ
อันนี้คือ
อันนี้ เท่าไหร่นะพี่
3ปีก็ขึ้นโคนแล้วก็ทำลายตรงนี้ออกได้
3 ปี ครับ
เริ่มแรกก็ข่าก่อนนะครับ
ครับ
กับหลังหันนี่ <laughs> ข่าตัวนี้
ป๊าบ
จะเอาออกก่อนนะครับ8 เดือนนี่กำลังจะเปิดสวนแห่งที่2นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ทันเปิดนะครับเปิดกับคุดขายลูกค้านะครับตอนนี้ลูกค้าอยากได้ก็สนใจติดต่อได้ครับผม ระยะยาวต่อไปก็จะเป็นไผ่
อ๋อตอนนี้คือกำลังเตรียมความพร้อม ที่จะเปิดเป็นแห่งที่2
ใช่ครับกำลังเตรียมความพร้อม
ต่อไป เอาละเรื่องระบบน้ำที่มีแนวทางการจัดการแบบไหนยังไงมันมีร่องมีคูมีสาย PE
ไถดักไถแปรยกร่องขึ้นนะครับผมก็จะเอาสาย
ครับ
PE ขนาด 25 มิลนะครับ
ครับ
เดินด้วยแล้วก็ใส่ผีเสื้อ360องศาเข้าไปให้พุ่งเข้าไปหากัน
โอ้เอาข้อลักษณะพิเศษกว่าแปลงที่หนึ่งคือมันยังไงพี่ทำไมแปลงนี้ต้องยกเป็นร่องละบัดนี้
แปลงนี้คือยกเป็นร่องเพราะว่าบริหารจัดการเวลาหน้าฝน
โอ้
น้ำจะไหลมาจากนู่นทางหลังของไอ้นัทนะครับไหลยาวลงไปทางนู้นก็จะเป็นที่แปลงทำนาอันนี้คือทำนาด้วยครับแปลงนี้
ครับ ครับ โอ
ที่จะแบ่งจัดสรรปันส่วนทำนา2ไร่
้ ครับ
ปลูกกล้วยปลูกข่ารวมกัน
พื้นที่ตรงนี้จักไร่พี่
พื้นที่ตรงนี้7ไร่
7 ไร่
2งาน
7 ไร่2 งาน
ครับ
พี่ทำนา2 ไร่
ครับ
เหลืออีก5 ไร่ไว้บริหารจัดการ
ครับผม
โอ้ แปลงนี้พิเศษตรงที่ว่า ยกเป็นคูขึ้น
ใช่
ความกว้างคูจักเมตรพี่
ความกว้างคูจักเมตรก็น่าจะอยู่สัก3 เมตรครับ
3 เมตร
แต่ละคู
แล้วก็ทำเป็นร่อง
ใหญ่อยู่นะ ใช่
ร่องนี่ลึกมันได้พี่
ร่องนี้ที่แรกก็ลึกอยู่ครับแต่ไปมามัน slope มันก็ตื้นแล้ว
อ๋อก็คือเป็นร่องรถไถห้างไถเรานี่แหละเนาะ
ครับรถใช่ครับ ร่องรถไถหางไถเรานี่แหละครับ
อืม ครับ
ก็เลยอยากให้เพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆเกษตรกรที่ว่า เรามี ระบบจัดการพวก พืชอายุสั้นแล้วก็อายุยาวแบบยั่งยืนอยากให้มองเห็นตรงนี้ครับผม
เอาทีเนี้ยในการจัดการของพี่เนี่ยหลังจากเรายกคูไปเนี่ย สิ่งที่ได้รับเลยเนี่ยมันเป็นยังไงพี่
สิ่งที่ได้รับเลยกับบริหารจัดการง่าย
ครับ
คือเป็นสัดเป็นส่วนเป็นน้ำก็ไหลผ่านได้สบายผม
ไม่ท่วมขัง
ไม่ท่วมขัง
เพราะบางที่นี่ยกแล้วก็ยังท่วม
ใช่ยกท่วม
<laughs>
อันนี้เขาก็ไหลผ่านเลย
ก็เลย อยากจะสอบถามพี่ว่าหลังจากยกคูไปแล้วมันติดปัญหาติดอุปสรรคอะไรอยู่ไหมมันประสบผลสำเร็จ
ได้เลยครับตัวนี้บ่ติดปัญหาหรอกครับเพราะว่านี่คือเราเรียนรู้มาแล้วจากแปลงแรกนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
เป็นยังไงมั่งเขาเรียนรู้มาแล้วนะครับ
ครับ
นี่กล้วยก็เริ่มจะได้ผลแล้วครับผม
ครับ
ได้แล้ว
โอ้เอาทำแรกๆนี่เจอปัญหาหรืออุปสรรคจังไดบ่พี่
เจอปัญหาอุปสรรคก็จะเป็นหญ้าเนี่ยครับมันหลาย <laughs> อย่างอื่นก็ไม่มีครับ
ครับ
แล้วก็หน้าแล้งเข้ากับมีน้ำให้ตลอดนะครับ เขาจะมีน้ำ
น้ำก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญอยู่
บาดาล ใช่ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญคือเก่านะครับ
แม้จะอยู่ในที่ลุ่ม
แมนครับเพราะว่ามันแรงเนาะมันห่อนเกินไปเขาก็ต้องใส่น้ำเป็นหลัก
โอ้ ครับ ที่ดินนี่แต่เก่านี่เป็นพื้นที่อะไรพี่
เป็นพื้นที่ทำนา
ทำนาล้วนๆเลย
ปลูกข้าวแมนครับปลูกข้าวจริง
7ไร่ปลูกข้าวเบิด
ปลูกข้าวอย่างเดียว ล่าสุด
ครับ
7 ไร่ได้6 กระสอบ
<laughs> ตกไร่ละไม่ถึงสอบบ่
นอกนั้นหญ้าไปกินหมด
<laughs>
ก็เลยปรับเปลี่ยนมาปลูกพืช
โอ้
แบบนี้
ครับ
เราก็มีรายได้เข้ามาตลอด
ครับ
ได้ทุกวัน
ที่ดินนี่มันเป็นดินอะไรพี่
ดินทราย
เป็นดินทราย
ครับ
ทรายล้วนทรายตม
ทร
ทรายแบบไหนพี่
ายจะเป็นทรายตมอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ทรายเป็นตมหน่อยหนึ่งอยู่
แล้วพี่มีการปรับปรุงจังไดล่ะมันคือได้งามเอเล่แบบนี้ล่ะพี่
งามเอเล่ป่านนี้ก็ปุ๋ยคอกเรานี่แหละครับปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่
ครับ อื
ที่หาง่ายๆนะครับ
ม ครับ
เอามาใส่ ก็ใส่หลายอยู่นะครับจะงามขนาดนี้
ครับ
กว่าจะได้ขนาดนี้ก็เติบหนึ่งครับ
ครับ
สิ่งที่ภาคภูมิใจตอนนี้ก็เป็นกล้วยเป็นข่าเป็นหน่อไม้นี่ก็งามตามหลังขึ้นมาเรื่อยๆครับ
มีรายได้ซุมื้อ
หน่อไม้ 6 เดือนนี่ก็ ต่อไปก็เอากล้วยออกก็คงจะได้ผลแล้วครับ
ครับ
ปีหนึ่งสางกอนะครับ ปลูกก้อนตัวนั้นก็ใหญ่อยู่นั่น
ครับ
สางกอแล้ว
โอ้
มีหน่อแล้วนะครับบ้าวนะ
ก็ยังเป็นสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งอยู่
เพชรน้ำผึ้งอยู่ครับยังว่าท่านหนีจากเพชรน้ำผึ้ง
ครับ
ครับ
สายพันธุ์อื่นนี่ไม่ได้ปลูกเลยแม่นบ่พี่
ออก พันธุ์ยอดนิยมนะครับแถวนี้มันบ่ท่านมีนะครับแถวนี้เลย้
ครับ โอ ก็คือตัวไหนได้ก็คือ
คือ ครับ
เน้นตัวนั้นไปก่อน
เน้นตัวนี้ไปก่อนครับเพราะว่าตลาดต้องการแห้งครับตัวนี้
ตลาดต้องการ
มีเท่าไหร่ก็หมด
ครับ
วันละ30 โลนี่ก็ไม่พอ
ออเดอร์จองนี่เป็นจังไดพี่
ออเดอร์จองตอนนี้ก็ต้องสลับวันเว้นวัน
ในการตัดนอ
ในการตัดหน่อเพราะว่า
อ๋อ
ผมจะส่งแต่ละตลาด บ่ให้ไปทับกัน
ครับ
แบ่งพื้นที่ขาย
อ๋อ ไม่งั้นมันยาวกว่าทันเนาะ
ครับผม อยากได้เป็นกอพันธุ์กับติดต่อได้ครับ
<laughs> ครับ
เป็นกอไผ่บงหวานเป็น ข่าเกษตรแดงใหญ่นอกล้วยนะครับ
ครับ
มีทุกสายพันธุ์ให้บริการทุกแบบ
เอารายได้ต่อเดือนเป็นจังไดพี่ ขออนุญาตเพื่อแง้มเคล็ดลับ
แง้ม
ขออนุญาตแนมให้เพื่อนๆฟังเนี่ย
จะได้หลายบาทอยู่ครับ
ให้เพื่อนมีกำลังใจเนี่ยเอา
มันเป็น ก็หลักหลายหมื่นอยู่ครับ
หลายหมื่นอยู่เนาะ
ต่อเดือน ครับผม
คันบ่คนบ่มีอาชีพก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้
ครับผม
สบายอยู่
สามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้สบายครับ ตอนนี้กล้วยออกทุก กอเลยครับผม
ครับ
ได้ทุกกอแล้วนี่ครับปีใหญ่ๆเลย
โอ
เขาก็สามารถ้ขายได้เรื่อยๆครับคือมันจะลั่นไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้ออกอันนั้นออกไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเอามาเบิ่งแปลงหน้ากันเฮ้า
ไปกันต่อเลยครับ
มาดูการว่ามันเป็นตะยูเป็นตะเห็ดบอนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็ดแบบผมนี่แบบใดหรือว่ามีไอเดียดีๆกะแนะนำผมอีกเทื่อครับผม
อันนี้เป็นแปลงนาพื้นที่จักไร่จักงานพี่
ประมาณ2 ไร่ครับ
ตัวนี้2 ไร่เนาะ
แต่ว่าหญ้าเยอะมาก
อันนี้เป็นข้าวอะไรข้าวยอดบ่พี่
ข้าวเหนียว
เป็นข้าว
กข6
อ๋อ
โอ้ข้าวหยอดข้าวหยอดใช่ใช่ข้าวหยอด
ข้าวยอดบ่ อ๋อใช้รถยอด
ใช้เครื่องหยอด
ใช้เครื่องยอดเอา
ครับ แต่ว่ามันดูไม่ออกมันหญ้าเยอะ <laughs> หญ้าหลายโพด
เราเป็นอินทรีย์
ครับผม
ทำแบบอินทรีย์เลย
ครับผม
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยจังได้ยังไงอยู่บ่ครับอันนี้
ยังบ่ทันได้ใส่หยังเลยครับ
ครับ
แต่ว่าธรรมชาติอยู่
โอ้
แหละครับบริบทของ ดินทรายพวกนี้ก็จะอยู่จังแบบนี้
เอารอบๆนี้พี่ก็มีการปลูกไม้ใหญ่มันเป็นพวกต้นอะไรยังไงบ้างพี่เนี่ย
ครับ ไม้สักทอง
มีไม้สักทองกับไม้อะไรมั้ง
ไว้เป็นร่ม ไม้สักทองไม้ยางนาพยุงพวกนี้แหละครับ เอาไว้เป็นร่มเงา
เอาคือมีแนวคิดว่าจะปลูกเป็นพวกไม้ใหญ่อะพี่ บ่ยันมันใหญ่คุมต้นไม้อื่นบ่
เพราะว่า ก็คุ้มอยู่ครับผมแต่ว่าเวลาหน้าร้อนเดือน5นะครับเดือน4เดือน5มามีนาเมษามานี่ครับ เดินตามทุ่งนามามันร้อนหลายครับมันบ่มีร่มไม้นะครับ
อ๋อ
ก็เลยอยากได้ร่มไม้ที่ ได้อยู่แล้วก็เอาเชื้อเห็ดมาใส่อีกอย่างหนึ่งจะได้เก็บเห็ดกินพร้อม
ครับ โอ้ เฮ็ดเป็นตะเบิ่งเป็นจะม่วนเนาะพี่เนาะ
ครับ
<laughs> เอาหลังจากทำไปแล้วพี่ได้ แนวคิดได้ความสุขได้ความภาคภูมิใจอะไรจากการทำเกษตรบ้างพี่
ก็ได้ความสุขทางใจครับ ได้มีอยู่มีกิน เลี้ยง
ครับ
ตัวเจ้าของได้ครับผม
ครับ
เพราะว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ผมเฮ็ด ทุกมื้อนี้มันก็ขายได้ทุกโตนะครับ เป็นกล้วยเป็นข่าเป็นหน่อไม้นี่ขายได้เฮาก็สามารถได้อยู่ได้กินกับอันนี้หรือว่าไปต่อยอดสำหรับที่จะสร้าง แปลงใหม่ต่อไปหรือไม่ก็ซื้อปุ๋ยซื้อฝุ่นมาใส่ได้นะครับ
อ๋อ
หรือว่านั่นก็ให้ลูกให้เต้าได้ไปโรงเรียนได้นะครับผม
ครับ ผลผลิตนี่พอมันหลายๆนี่เราเอาไปขายที่ไหนยังไงล่ะพี่
ผลผลิตได้หลายนี่ก็จะมีแม่ค้ามารับครับผมแม่ค้ามารับถึงสวน
มารับถึงที่เลย
ครับผม แม่ค้าก็จะวิ่งเข้ามาหาอยู่ถึงสวนเลยครับอยากได้นั่นอยากได้นี่เขาเจ้าก็จะสั่งไว้ครับซุมื้อมันเจริญแล้วนะครับ
โอ
ทางโทรศัพท์ทางไลน์สั่งกันนะครับ
้ ครับ
ทางสวนก็จะขุดให้เฮ็ดให้ตามที่ลูกค้าอยากได้ครับ
ตามออเดอร์
ครับผม
ตามแนวสั่งอยากได้
แม่นจังหน่อไม้ตัวนี้ออกหน่อหลายแล้วนะครับขนาด6 เดือนมันก็แตกหน่อตั้งหลายแล้วนะครับ
ครับ
อยากให้เพื่อนๆได้ปลูกนะครับ
โอ
สนใจอยากปลูกอยาก้มาชมก่อนก็ได้นะครับทางสวนยินดีนะครับ
ครับ
หรือว่าอยากเบิ่งทางเพจทางไลน์กะเพจสวนคุณตานะครับ ID ไลน์กับเบอร์โทรนะครับหรือว่าอยากโทรมาถามอยากมาคุยนำกับ
ครับ
0818780098 เป็นเบอร์เดียวที่ผมรับได้ครับผม
ครับโอ้ก็ติดต่อ
เบอร์อื่นอย่าไปโทรไปเด้อครับผม
สอบถามพี่โอเล่เข้ามาได้เลย
ได้ครับ ครับผม
ครับมักอันไหนแนวอันไหนเข้ามาเลือกเอา
ได้ครับ จากมาเที่ยวชมได้
แนวต่อยอดเนาะ
ครับ
เกษตรทำเงินเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรเนาะพี่เนาะ
ครับ
ที่สามารถประสบผลสำเร็จในการทำเกษตร
ครับ
พี่เห็นมาจากปีแล้วเนี่ย
จะเข้าปีที่3แล้วครับ
แปลงนี้ใช่ไหม
ครับ
เขาปีที่3
อันแปลงนี้นี่บ่ทันได้พอ3บ่ทันได้พอ2ปีครับเพราะว่าแปลงนี้เพิ่ง
อ๋อบ่พอ 2 ปีดิ
ครับบ่ทันพอ2ปีแต่ว่าผมเริ่มเฮ็ดมาเนี่ย จะเข้าปีที่3แล้วนะครับ
โอ
อันนี้เพิ่ง้เฮ็ดใหม่แปลงที่2
ครับ แปลงแรกถือว่าผ่าน
ผ่านครับผม
ก็เลยมาเฮ็ดแปลงที่2ต่อเลย
ครับ
เอาระยะห่างมัน หลายปีจังได้ล่ะพี่จากแปลง1กับแปลง2เนี่ยมีระยะห่างแค่ไหนยังไง
เฮาเฮ็ดแปลงหนึ่งนี่ได้จัก สิเข้า2ปีก่อนนะครับถึงจะมีทุนมาเฮ็ดแปลงนี้ต่อ
โอ้
เฮาก็เก็บหน่อกล้วยหน่อข่า
ครับ
กอไผ่
ครับ
มาขยายพันธุ์ต่อนะครับ ปีแรกนี่บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังปีเข้าปีที่2นี่นะครับเพราะว่าเฮารู้จักแนวทางแล้วว่าอันนี้มันขายดีนะครับ
ครับ
ลูกค้าต้องการประมาณว่านี้นะครับก็เลยต่อได้นะครับ
เอาสำหรับคนมีทุนนี่พี่เริ่มต้นนี่พี่ใช้ทุนประมาณไหนพี่
ก็ใส่หลายอยู่ครับเพราะว่าผมเฮ็ดแปลงกว้าง
ครับ
ครับ
อ๋อพื้นที่ก็คือแล้วแต่พื้นที่
ครับผมแล้วแต่คนสิเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเฮ็ดงานหนึ่งก็บ่ได้ใส่หลายหรอกครับ
อืม ครับ
แนะนำเพื่อนๆก็บ่ต้องไปเฮ็ดหลายที่เดียวนะครับ
อืม
ทำจากน้อยไปหามากนะครับ
ครับ
เอามีทุนคอยเฮ็ดไปนะครับเริ่มแรกอาจจะมาสั่งค่าจาก4กอ5กอหรือว่า3กอนะครับ
ครับ
2กอ3กอเนี่ยเขาก็ปลูกได้เป็นงานหน่อยหนึ่งเขาก็จังซี่แหละครับเฮ็ดกล่องไว้ทางบนนะครับเขาปลูกได้
มีหรือว่ามีเฮ็ดได้อยู่ป่ะพี่
ฮะ
มีองค์ประกอบมีทุนหรือไม่มี ก็เฮ็ดได้
ก็เฮ็ดได้ครับผมเฮามีที่
ครับ
หรือว่าเช่าที่เพิ่นเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดได้คือกันนะครับ
แต่ขอให้มีใจ
ขอให้มีใจครับมันอยู่ที่ใจนะครับ
อันนี้ค่าอายุจักปีนะพี่
ครับ ค่านี่จะเข้า8 เดือนแล้วครับพร้อมที่จะขายเป็นกอพันธุ์ได้แล้วนะครับ
โอ้
จะเข้า8 เดือนแล้วนะครับ
สลับไปกับ
คือ สังเกตว่าเขาจะเห็ดพันธุ์ใดนี่ออก
ออกดอก
เป็นดอกแมนครับมันก็แก่จัดนี่ยังบ่ทันได้เปิดนะครับสำหรับ
อ๋อ
ลูกค้าที่สนใจนะครับให้โทรมาจองได้หรือว่ามาเบิ่ง หน้างานเลยนะครับ
ครับ
โทรเบอร์โทร 0818780098 มาได้ครับผม
ครับอ่ะไอ้ข่าเนี่ย เขาเอาไปทำอะไรกินกันได้บ้างพี่
ข่าเนาะครับคนบ้านเฮาก็หนึ่ง เอาไปใส่ปลาร้าบองก็ได้ เอาไปลวก
เครื่องแกง
เครื่องแกงก็ได้
ครับ
เอาไปใส่ต้มยำปูปลาได้หมดนะครับ ใส่ต้มยำ
ไอ้พันเนี้ยนะ
ครับผมต้มยำไก่ต้มยำปลาได้หมดนะครับผมหรือว่าจะกินหน่อดิบจังซี่ก็ได้
โอ้
หน่อลวกน้ำจิ้มจังซี่ก็ได้เอาไปนึ่งใส่ปลาจังซี่ก็ได้นะครับ
โอ้
ได้หลายอย่าง
เรากินได้ทุกส่วน
ครับผมหรือว่าลำมันไปตำกินเมียงก็ได้ครับมันเฮ็ดได้หลายอย่างครับ
ดอกก็กินได้
หน่อก็กินได้
ยกเว้นใบ
ใบบ่เห็นคนกินนะ
<laughs> ใบยังกินมาได้อย่างเดียวเนาะอย่างอื่นกินได้เบิด
เออ บ่เห็นคนกินนะใบนี่นะ
<laughs> เอาพี่มีอะไรฝากถึงคนที่กำลังทำเกษตรอยู่นะตอนนี้ไหมพี่
ฝากไปถึงพี่น้องผู้อยากเฮ็ดเกษตรครับผมที่มีใจฮักนะครับ
ครับ
ฮักกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดล่ะครับมันจังประสบความสำเร็จนะครับทำด้วยใจ
ครับ
ทำที่สิ่งที่เรารักให้มันดีที่สุดนะครับ
ครับ
ครับผม
เอามีอะไร ฝากเป็นช่องทางการติดต่อไหมพี่
ฝากเป็นช่องทางการติดต่อก็จะเป็น เพจสวนคุณตานะครับ ไลน์ก็จะเป็นสวนคุณตาคือกันนะครับ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อกับเบอร์ 0818780098 นะครับ ID ไลน์กับเบอร์โทรนะครับโทรได้นะครับเฉพาะเบอร์นี้เท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
เบอร์อื่นนี่บ่แม่นของเฮานะครับ
ครับ
หรือว่าบัญชีคือกันมีบัญชีเดียวเบอร์โทรเดียวนะครับผม
ครับ ครับ อ่ะก็ติดต่อสอบถามพี่โอเล่เข้ามาได้นะครับ
ครับผม
ก็โปรดติดตามตอนต่อไปเร็วๆนี้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
กับสวนแห่งใหม่
ครับ
นะครับที่กำลังจะเตรียมเปิดเข้าชม
ครับผม
หรือว่าเปิดศึกษาดูงานนะพี่เนาะ
ครับอยู่ติดกันนี่แหละครับแปลงที่2ก็ได้
ครับ ครับก็
อยู่บ่ไกลกัน
ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัด จะพาไปชมเรื่องราวดีๆแบบนี้ที่ไหนในการทำเกษตรนะครับวันนี้นัดกับพี่โอเล่เนาะครับ
ครับ ครับผม
ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมากครับขอบคุณมากครับพี่โอเล่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ให้ความรู้ครับ